One, two, three, come on!
สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนกันแล้วกันนะครับ ผมอยู่กับอุ้มลี่อภินันท์ครับ ผม เมื่อนี้เขาจะเดินทางไป ไสแม่
สิพาพี่น้องไปยามยายเตี้ย ยายเตี้ยเด้พี่น้อง ไปกินแกงหน่อไม้กับเรานัดกันไว้แล้ว คนบ้านเดียวกัน
คนหนองคายกัน
คนหนองคายกันบ่คนบ้านเดียวกันพร้อม
แม่นบ่
แต่ก่อนเราอยู่หนองสองห้อง
โอ้หลาน
แล้วเฮ็ดซ่องกับลูกชายเรา เฮ็ดซ่องกับลูกชายเราพี่น้อง
ก็กินเขาวตะแซ่บตะแซ่บ
แล้วกินข้าวอยู่หน้าแต่เราไปหา ตำบักหุ่งบักหอย
เอาตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับผม
เดินทาง โชเฟอร์กับผู้เก่าเหรอพี่น้องคนขับรถ
<laughs>
จ้างมาจม
คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือรูปหล่อกว่าเดิมครับแล้วตัดผมใหม่ <laughs> เอาพี่น้องเดินทางกันนะครับ สวัสดีครับ มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ
ตามสบายเลยคือวันจะของ
มาจะว่าเป็นบ้านพื้นดอกบ้านเฮาเลยละ ท่านเป็นว่าเป็นบ้านผู้อื่นมันบ่ลืมกัน
พูดไปพูดไปข้างนอกพูดไป
ไปหลังบ้านเลยครับหลังบ้านเลยครับ
ไปไป
จ้าจ้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
FC ยายเจ้
หลังบ้านเลยครับ
โอ้คุณแม่ ครับ สวัสดีครับแม่ครับ
คุณยาย เออเพิ่นมาแล้วยาย
เนี่ยหนูเห็นตรงนี้แหละ
โอ้บรรยากาศนะ
โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยเว้ย พาแท้
โอ้ยบ่ย่านไผดอกน้อยๆ
พามื่อหนาววันนี้
บรรยากาศดีแฮง
เอาแหมานำบ่ล่ะเอาแห
บ้านในฝันนี่
บ้านในแกงอีก
เออในบ้านแล้วก็มีสระว่ายน้ำนี่แหละ
ร้านมัน
มีสวนใหญ่ครับ
น้อยได้6 เดือน7 เดือน ลูกไอ้นี่แหละเนี่ยตัว
โอ้ลูกดีกว่า
ฮะ
ลูกเลย
เนี่ยมันบรรยากาศจะดีเลยเด้อ
หมูคุรุบุตะ หมูหันครับพี่น้องครับ
เห็นนี่เลย
แก้ว
ย่ำหนาวเนี่ยบรรยากาศ
หัน
โอ้ยยัง
บ่แม่นหันดอก
ดูนี่นะ
หมูย่าง
โอ้บรรยากาศ
มื้อเช้านี้
ครับผม
ย่างกันกับพ่อลั่นสองคนครับ
ไปฮอดอันหมองตักผ้าเว้ย
ฉ่ำๆ
เก๋
อีกเทื่อนึงนะครับไปคุยกันเล่าอีกเทื่อนึงกับพ่ออีกเทื่อนึง
อ๋อ
ไปเฮ็ดผมไปเฮ็ดหยังกับกิจกรรมกับเด็กหน่อย
พี่นี่แหละเป็นคนถามว่าพี่เห็นตัวไปเฮ็ดกิจกรรม
อ๋อครับ
พี่บอกว่าหนูเป็น FC แกดิ
อ๋อ
เอ้าตัวคือบ่บอกก็จะได้เอิ้นมานะ
อืม
ไปเที่ยวหลังนี่บ่ไปบ่ให้ไผรู้จักจักคน
ก็ไปเทื่อแรกไปไลฟ์อยู่ไปให้คลิปไปเทื่อหลังหยุดไปแบบไปเส้นซื้อแล้วก็กลับเลยนะเอาของให้กลับเลยนะบ่ เดี๋ยวส้มมันต้องส้ม
มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ มาฮอดยายโอก็มาอ่อนอัวคั่วเพิ่นบัดทีนี้ มาฮอดแล้วครับ
อนหัวขั้วยายเตี้ยดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นหยังหรอก ค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีกับยายเตี้ยนะครับผม
ค่ะยายเตี้ยค่ะ
ครับผม
ยายถือว่าเป็นการอุ่นอัวเด้อถือว่าเฮาเป็นพี่น้องกันมาเยี่ยมกันค่ะ
แม่เราตำ
ตำบักหุ่งแล้วค่ะตำบักหุ่งแล้ว
ที่เราเป็นคนครัวเซนจานกินน้ำกันมา
เอาบ่ว่าจริงว่าเจ้าของตำเนี่ยก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้บ่ได้
ไม่บ่ได้หนาซ้ำพี่น้องเนาะ
กำลังเฮ็ดแจ่วส้มครับพี่น้อง
จากซ่องอิหยังก็ครับชื่อซ่อง
ซ่องอร่อยนัวครับฝากในเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ
ครับ
ฝากเขามาเป็นกำลังใจในวันนี้ขายโปรโมทเจ้าของในซองเป็น
คนเบิ่งดีดีเลยพี่น้องซ่อง
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
FC ที่นี่เนาะ FC อะไรเนาะ อันไปหาถ้าหนูไปหาหอยเนี่ยปะ
บ่เป็นหยังสาเฮาก็มีต้มน้ำเลย
สา
อยากหอยก็เอาในสาอยากปลาก็เอาในสาอยากกุ้งก็กินข้าวคั่วบักพริกหัวหอมโดดลงไปกินในสา
เออ
คือว่าปรุงไปถึงว่าปรุงเครื่องแล้วเขาลงไปกินหมดเลย
กินในสาเลย
แล้วเหรียญมุก
ไปกินกันเถอะเอ้า
ใหญ่โอ้แหงเสียคนง่ายด้วยนั่นน่ะ
แม่แล้วเหรียญมุกครับ
เอาแล้วพี่น้อง อันที่ แพ้ยายเตี้ยละ
บ่แพ้ดอกค่ะบ่แพ้ดอกค่ะยังบ่ได้กินยาแก้แพ้เจ้าต้องกินยาแก้แพ้ต้องค่อยมาด้า
อันนี้เฮ็ดอิหยังเนี่ยครับนี่
เอาไว้เฮ็ดแจ่วส้มครับแจ่วส้มกินกับเป็นหมูหันที่พี่ซื้อมา
โอ้
ขับรถมาจากชั่วโมงนะครับ
ครับมาโอ้บ่ไกลเด้ครับบ่ถึงชั่วโมงดอกอยู่นี่แม่อยู่หนองสองห้องนี่ครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
ตั้งใจมาซุ่มเขากันเลยได้ดูที
แต่จอยก็อยู่สังคมตัวข้างทิพย์นะเห็นอยู่กันแค่เข้า
คุณยายอายุจักปีแล้วครับ
นู้น
ยายอีกปีหน้ายายเกษียณนะเกษียณนี่แปลว่า60ปีนี้ยายได้59ปี
ครับพี่นาก็ได้รับเงินแล้ว
จ้าจักสิสอบผ่านบ่ผ่านล่ะแต่ยายก็สิพยายามให้มันผ่าน มันเสียเปรียบหมู่ได้ตัวบ่ได้
ยายนี่เฮฮาดีเนาะ
ยายเป็นคนมักเว้าม่วน
มุกแกงเนี่ยพี่น้องได้โอแพ้นะ
ครับพี่
มักเว้าดีมักเว้ามักขวา
มีน้ำ
กินเผ็ด
คันคนผิดกันยายหนีเลยเด้
ครับ
ยายบ่เอา
ได้อยู่แค่
บ่รู้คือ
เพิ่นร้องเพลงเพิ่นเฮ็ดหยังยายก็ม่วนนำอยู่แต่ว่ายายฟ้อนบ่เป็น
ครับ
ลืมถามพากันกินหยัง
ม่วนยายมักม่วนมักหมู่มักเว้าดีหัวดี มักเป็นกันเอง ผู้ใดมาหาสิก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเป็นหมู่เป็นพวกกันไปจั่งซี้ยายคิดไปจั่งซี้
ครับผม
บ่ได้คิดว่าโอ๊ย
หมกละหลาย
ผู้ใดน้อมานี่
เนาะ
คือบ่รู้จักสิยายบ่
เอาแม่น่ะ
เขานั่งอยู่ซื่อ
ว่า บ่
ครับ
มันขึ้นหัวลำโพง
รู้จักเราต้องรู้จักกันไว้เนาะเราเว้ากันได้เราต้องเว้า ยายเป็นคนจั่งซี้
ไปเกลียดไปเกลียดแล้วไป
คุยให้อยู่แต่ว่าน้ำใจดียายน่ะ
ครับผม
โอ้ย
อ๋อแสดงว่าเป็นคนบ้านเดียวกันนี่นี่แม่นบ่
เดี๋ยวอยู่ เพื่อเพิ่นอัน
จ้า
บ้าน
ที่แพ้วข้าว
ครับ
เดียวกัน
แฟน
โอ
ไป้ถ่ายอยู่ที่สวนเรา เขาบอกฟังเอ้าแม่ท่าที่
ว่าแม่น
แม่นอยู่แถว
ว่าแม่โอแล้วบ่เล่น
อ๋อ
มื้อนี้เพิ่นบุกฮอดบ้านมื้อหน้าสิบุกบ้านเพิ่นคืนบัดนี้
ลูกไอ้น้องมะม่วง
น่าไป
น้อง
มื้อ
ไปครับผม
มะม่วง
หน้ายายก็บ่ยอมเด้อยายบ่ยอมเด้อยายสิบุกฮอดบ้านเพิ่นคือกัน
ต้องไปบุกแน่นอน
เออ
โอเค
ยายบ่ได้ไปละล่ะเด้อยายสิเอาครกไงไปนำ
พวกนี้ว่าต่อไปแล้วมันนะ ก็บังใหญ่เลย
หนักเลย
ได้อาจารย์
มีคนถามหาพกเลย ก็บอก
เพิ่นละเพิ่นก็ว่าส่งครกมาให้แม่ซั่นจักสิส่งจั่งใดน้อซั่นเนาะ
บ่เคยส่งโคก <laughs> มันหนักโพด
กับหม้อดินน่ะน่ะ
หนักหลายกิโลอยู่เด้
ครับ
หม้อดินน่ะน่ะส่งมาให้แน่เด้อซั่นจักสิส่งไปแบบใดเนาะ
ยานมันแตกมันหยังจั่งซี้
ตามมาแต่
บอเธอจะมาหานั่น ได้ กะคิดอยู่เด้คิดว่าอย่างนั้นนะแค่เดียวเราจะเป็นแบบตลกเฮฮาแบบนี้
พวกเขาจะตีอยู่เองคักวันนี้อีกมุกกันมุกน้ำกับว่าท่านน่ะ
สรุปเราก็คือว่า ดีเกินคาด
แม่น
อันใน
ขอบคุณค่ะที่ส้มค่ะก็
มันผ่านเลยค่ะ
บ่ได้จำไปดิ
ดีใจอยู่ดอกค่ะว่าเพิ่นส้มแต่ว่ายายก็ว่าดีใจบ่ได้โอ้ยเพิ่นก็ดีดีโอ้ย
โอ้ย บ่ดีอีหลี ดีอีหลี
เพราะว่าการถ่ายคลิปนี่ยึดแปลว่าแม่เราบ่ต้องแสดงแม่เราเอาธรรมชาติเราเลยเพราะว่าคันเราแสดงคนคันแสดงบ่เก่งอีหลี
เอาธรรมดาเลย
มันแสดง
คนที่แนมเบิ่งแล้วเขาสิว่าโอ้แสดงเดะนี่แต่ว่าคนแสดงเก่งนี่ก็บ่เป็นหยังมัน แต่ว่าแม่เลาแสดงบ่ได้อยู่ก็เลยว่าแม่เอาตัวตนเลยเลาก็ใส่ตัวตนเลาเต็มที่เลยบัดนี้
ยายบ่เคยแสดงจักเทื่อยายเอาตรงๆเลย
อันของลูกหนูเขาบ่เคยบอกให้แสดงเขาแกล้งอีหลีเลย
ครับนั่นล่ะ
ลูกก็บ่เคยว่าแม่แม่เฮ็ดจั่งซั้นเด้อแม่เฮ็ดจั่งซี้
เป็นจริงเลยมาเลี้ยว
บ่เคยแกล้งจักเทื่อเด้อ
แม่ บ่แกล้งลูกผู้นี้ก็บ่แกล้ง
เว้ย แกล้งลูกหนูน่ะแกล้งทุกคลิปแกล้งอีหลี
เดี๋ยวสิวางแผนแกล้งยายเตี้ยกัน
บ่แม่นแกล้งว่าบ่แม่นแกล้งว่าแม่เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เด้อบ่ได้ว่าเลย
บ่ได้บอกเลยมันบ่บอกเลย
บ่บอกคือกันนี่ก็บ่บอกคือกันแม่มื้อนี้เฮ็ดคลิป
มันจะเฮ็ดหยังมันเฮ็ดเลย
ถือกล่องมาปุ๊บเอาแม่เริ่ม
เออ เขากำลังศูนย์อยู่ เอาแบบกำลังได้อารมณ์เป็นศูนย์อยู่อ่ะสวัสดีครับพี่น้องมองไปเขาต้องเตรียมหนาทันที
บ่
คือกัน
ปรับอารมณ์กับ
ยิงปรับ
อัน
บ่ทัน
อารมณ์กับว่าท่าน
นี้ก็บ่บอกคือกันเนี่ยบ่บอกยายเลยเนี่ย
อันนี้เป็นตากล้องไทยสองไม่รู้ยิงแขนด้วยกันเยอะเอายิ้มก่อนยิ้มก่อน
บิ้วบิ้วให้แบบว่า
เออ
ช่วงที่ง่วงจังซี้นะ
ให้เขาปรับอารมณ์ในสนุกเนาะ
แมน ยิงแขนด้วยกันเยอะนะครับนั่น
บ่เคยว่านัดว่าผมจะเฮ็ดนี่เด้อหนูจะเฮ็ด
บ่
อันนี้เด้อบ่เคย
คือกันแบบเดียวกัน
ก็มีนัดน้อยหนึ่งว่าสิไปแนวทางนี้เด้อแล้วแต่ว่ามื้อใดอยากแบบว่าอยากกวนเลาจั่งซี้ก็ถ่ายไปเลยจั่งซี้นะ
โอ้ย
อันนี้ประจำทุกมื้อ
ครั้งแรกครั้งแรกยายแฮงอู้ ยยายบ่รู้สึก
แล้ว
รูปตัวแล้วล่ะ
ตัวเลยบ่รู้ตัวเลย
อยู่ถือกล้องไปเนาะอยู่ถือไว้ฟังอยู่ถือกล้องไปแล้ววันนี้แม่เรา
งัว
บ่กล้าเข้ากล้องอยู่แล้วบางหัน อยู่ถือไปอยู่ว่า ถ่ายโอ้สวัสดีครับพี่น้องมาเบิ่งเรื่องไฮหน้าอย่างผมก็บอกไปเนาะคลิปแรกๆที่ผมเปิดซองเลยแล้ววันนี้ แม่ว่าจะเฮ็ดอิหยังดอกก็เลยเราให้เราหยุดเดกล้องไปหาเรามาถ่ายกูยังบอกพี่บ้า
เออ
จากคำบอกมือนั่นมือนี่กลายเป็นเจ้าของซองแล้ว
บัดนี้มื้อแลงมาลูกหลานว่า ยายยายยายไปอยู่หยังในโทรศัพท์พุ่น ไปอยู่ยามใดบัดนี้บ่จะได้บัดนี้
บ่รู้ว่าหยุดเอาลง YouTube เลย
บัดนี้มาเปิดเบิ่งหลานหลานอยู่ใกล้ๆยายยายยายเขา ยายไปอยู่ในโทรศัพท์แล้ว มันเข้าไปยามใดบัดนี้คือยังเลี้ยงแต่งัวอยู่
หนูมักคลิปที่เป็นแบบ เอาเขาเอิ้นบ้านเขาเอิ้นกระตาเนาะตะกร้าอีหยังไงนะ
กระตายง่วงเออตะกัวง่วง
ครับ
ไปตลาดแล้วก็ไป กับลูกเนาะ
ครับผม
แล้วการ มันจะมีคลิปที่ยุดเอาจ้างเขาวาด
อ๋อครับผม
เออนั่นแหละที่มากมากเลยเฮ้ยเหมือนเด็กคนนี้เป็นแบบหนาหักมากเลยเฮ็ดให้แม่สินะ
ครับ ครับ
หนูว่าหนูมักตรงนั้นแหละ
บัดนี้ไปเฮ็ดมาก็ยังบ่เว้าสู่แม่ฟังว่าไปเฮ็ดเด้
หยุดแบบว่ามันต้องใช้เวลาหนึ่งวาดเพิ่นวาดให้ประมาณ2มื้อแล้วก็เพิ่นส่งรูปมาให้อยู่ต้องไปปริ้นอีกประมาณ3มื้อรวมทั้งหมด5มื้อหยุดก็บ่บอกแล้วทั้ง5มื้อเลย
บ่บอกบัดนี้
แล้ววันนี้ลงไปถ่ายงานอยู่พัทยา ประมาณ3มื้อหยุดก็บ่บอกอีกเป็นอาทิตย์กว่ากลับมาบ้านหยุดเป็นแพ็คใส่กล่องไว้แล้วให้น้องเฮ็ดให้มาก็ถ่ายพรีเซอร์ให้เลย
เอาออกมาเอาเปิดเบิ่ง
หัวว่าซั่นนำ
โอ้ยเปิดขึ้นมาหัวว่าซั่นบ่เห็นอีหลี บัดนี้เกียว่าแม่เอาไปไว้นะเอาไปไว้ติดไว้นะบ้านเด้อ บ่แม่บ่เอาติดไว้บ้านดอกแม่สิเอาติดไว้ปากซอยบอกว่าบ่มีแนวเข้าไปเลยแถวนั้น
คนบ่กล้าลงซอยว่าติ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อนะ
เออเป็นสโลแกนอย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ
กินขาดเลย
ไปเอา
ลืมผู้เฒ่า
ไปกินข้าวกันเถอะกินข้าวกันเถอะ
ครับผมเอา
ครับ
จ้ากินข้าวกัน
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้ออย่าลืม
อย่าลืมผู้เฒ่ากับเด็กน้อยเด้อนะ
งานนี้ปลูกผักบ่ได้ครับครับผม
เขา เขา เขา
กันเฮ็ดนา
หน้าแล้วก็ค่อยเฮ็ดสวน
ครับ
ผักสลัด
นั่นแหละ
กินอย่างสบายมกสบายใจเขาเป็นคนปลูกเอง
แล้วปีใหม่มาหา
เพราะว่าเขาบ่ได้ใส่ยาเนาะ
บ่ใส่ยาบ่ใส่หยังเพราะว่าเราก็เอาไว้กินแล้วเราไปขายพี่น้องเราก็บ่ต้องใส่ยาเพราะว่าเราก็กินเพิ่นก็กิน
ปีใหม่มาหา
แม่น
เป็นบักแตงเป็นบักถั่วอิหยังที่ยายปลูกยายสิบ่เอาเน้น
ไม่ได้ขายหลายอยู่บอกว่ามันออกไปจะแจกกับเพิ่นบ่
ยายสิบ่เน้นแต่หยัง ผู้ใดเว้าดีนำแน่ก็ให้เพิ่นฟรีไปนำเทิงแจกเทิงแถมจังซี่ ส่วนมากยายก็สิเอาไปวัด ยายเป็นคนมักทำบุญ เอาไปคันสมมุติว่าเพิ่นสั่งว่าเอามาให้เท่านั้นเท่านี้แน่ก็แถมมันไปนำเพราะว่าเราปลูกเองเราคิดว่าเราได้กำไรแล้วก็ นิดๆหน่อยๆก็เอากำไรชีวิต
กำไรเฮาคือการกิน
หยุด
กันกำไรคือการกินกำไรชีวิตคือ
ได้ ได้ไม่เดี๋ยวได้ไม่มาสิพามาหามาได้
<laughs> ครับ
สิพากูห้องไม่มาหาได้
ครับผม
ผู้ปกครองนี่เพิ่นเป็น
มาเด้อพี่น้องกินข้าวครับ
เพิ่นเกษียณหมดแล้วบ่ขึ้น
ฝีมือยายเตี้ย
มาเด้อมากินตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้ยายเด้อ
กินบ่นี่พาน้องไปเล่นวัดนะ เอา
หยอกกันนี่ดีครับผม
คนจอยขึ้นเรื่องกัน
กันจะปอดอ่ะ
นอนพ่อ
มานั่งที่ก็ได้เนี่ย
ปวดขาไป
พระเล่าเนาะ ใจพระเล่า
หมูหันครับพี่น้อง แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้แซ่บเด้
หม้อน้อยๆแต่ว่าตักได้หลายถ้วย
หม้อน้อยหน่อย
หม้อน้อยๆ
หม้อซ้ำอยู่โรงงานเฮาเลี้ยงคน40คน
อันนี้เพิ่นซื้อหมูปิ้นมาสู่ยายกินเลยเด้อหมูปิ้นนี่ค่ะ
หมูปิ้น
ยายเห็นเพิ่นปิ้นปิ้นจ้ะ
บอกเป็นตะวิง